ค่ะ
ฉันชื่อนางสาวสุรี ชาติเลขที่สามสิบหกค่ะ
ฉันชื่อนางสาวสุรัตน์งามทิพย์เลขที่สิบหกค่ะ ฉันชื่อนางสาวนันทินีสินจิตเลขที่สิบเก้า ฉันกัญญาวีสุถาวรเลขที่ยี่สิบสี่
สิรินุพงศ์เลขที่สองห้าสี่
วันนี้เราจะมาทำวิธีการถนอมอาหารเป็นกล้วยตากแห้งนะคะ ดูกันเลย
นี่นะคะ อุปกรณ์ก็มีโหล แล้วก็เบกกิ้งโซดา มีด แล้วก็เขียง ถาด แล้วก็กล้วยนะคะ
ก่อนที่จะเริ่มทำล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะทำการผ่ากล้วยแบ่งเป็นสองซีกแบบนี้นะคะ ขั้นตอนนี้ก็ระวังมือกันด้วยนะคะ ปอกกล้วยตามจำนวนที่จะทำนะคะ นี้ก็จะเป็นการผ่ากล้วยเป็นสองซี่ให้ครบจำนวนที่ต้องการตากแห้งนะคะ
ไปจะเป็นการทับกล้วยนะคะ
เราก็จะทับกล้วยให้ครบทุกชิ้นเลยค่ะ ไม่ต้องลงน้ำหนักมือมากนะคะ เพราะอาจจะทำให้กล้วยเละได้ค่ะ เมื่อเราทับกล้วยเสร็จนะคะ เราก็นำกล้วยมาวางเรียงไว้ที่ถาดเพื่อนำไปตากแห้งต่อค่ะ
ก็จะมาตากแดดทั้งหมดห้าวันนะคะ แต่ว่าแดดร้อนค่ะ อาจจะสองวันเสร็จนะคะ เสร็จแล้วค่ะ บ๊ายบาย
อันนี้เป็นขั้นตอนการทำความสะอาดโหลพลาสติกนะคะ นำน้ำอุ่นใส่โหลนะคะ แล้วก็ผสมกับเบกกิ้งโซดา
เราแช่ไว้สิบนาทีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอากล้วยตากใส่ลงมานะคะ เพื่อเป็นการถนอมอาหาร แล้วก็รักษาอุณหภูมิต่อไปนะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะนำกล้วยตากใส่ลงภาชนะที่เตรียมไว้นะคะ การทำกล้วยตากเราก็จะเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้ค่ะ